สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะฮะก็งวดที่แล้วนะครับก็ยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านไหนที่ได้ตามสูตรนี้ไปนะฮะสูตร ศูนย์ เจ็ด หก นะฮะสามตัวบนมีศูนย์มีเจ็ดมีหกก็นำสูตรนี้ไปใช้นะครับซึ่งก็ล่าสุดนี่นะครับก็วิ่งเก้าตัวเดียวนะฮะก็มาทางข้างบนข้างล่างก่อนหน้านี้ก็ให้เก้าตัวเดียวนะครับเนาะนี่แหละนะที่เน้นๆเสียดายเนาะคู่เดียวให้ไปเก้าห้าเน้นๆเก้านะครับเนาะอ่ะนี่แหละก็มาทางข้างบนข้างล่างนะครับนี่แหละเนาะสูตรหวยมันก็มีเข้ามีหลุดนะฮะก็เปรียบเทียบกันในตัวเลขที่ออกเหมือนกันนะครับอ่ะล่าสุดก็สามตัวบนเนี่ยนะครับล่าสุดนี่ออกไปนะครับในที่ในสามตัวบนล่าสุด ออกไปในที่ในหก หกเก้าแปดนะครับหกเก้าแปดหวยลาว นำสูตรนี้ไปใช้นะฮะยังไงก็ขอให้เข้าอีกเดินดีอีกแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้ซึ่งก็มันก็มีออกแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ไปดูในล่าสุดเนี่ยนะครับที่ออกในช่วงนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันมันจะใช้สูตร ด้วยกันได้นะครับเนาะอ่ะยังไงใครที่นะครับอยากได้จับคู่เน้นๆก็อยู่ในชุดนี้เลยนะอยู่ในคลิปนี้เลยนะ ก็ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะจะได้เข้าใจในตัวเลขนะครับถ้ากดเลื่อนไปเลื่อนมานี่ก็นะฮะไม่เข้าใจในตัวเลขนะฮะแล้วก็จะงงสูตรนะครับเสียเวลาดูไม่กี่นาทีเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับเนาะดูเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงออกล่าสุดนะเก้าหกเก้าแปด นี่นะครับเนี่ยช่วงล่าสุดนะฮะ ก็จะมีเลขออกหกเก้าแปดแบบเนี้ยนะครับ ย้อนไปก่อนหน้านี้มีแค่ช่วงเดียวนะครับเนาะอ่ะมีแค่ช่วงเดียวก็เหมือนกันนะฮะเอางวดช่วงช่วง ที่มันออกคล้ายๆกันเนี่ยนะครับ จะมาใช้ในสูตรเดียวกันมาดูกันนะฮะวันนี้จะได้เลขไหน ใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันเด้อนะครับ สามตัวตรงๆหรือสองตัวตรงนะฮะมีทั้งสูตรใหม่สูตรเก่า ใครอยากได้สูตรไหนคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็ห้า สาม เก้า หก แปดเนี่ย อันนี้หกเก้าแปดอันนี้เก้าหกแปดเนาะขอให้มีสามตัวบนนะฮะมีหกมีเก้ามีแปดก็นำสูตรนี้ไปใช้ด้วยกันได้ นะครับเนาะอันนี้งวดถัดมาก็จะเป็นในที่ในสองเก้า สี่ เจ็ด หก เก้าเนี่ยนะครับ เนี่ยจะออกเหมือนกันหรือเปล่าเจ็ดสี่หรือหกเก้าหรือถ้าไม่ออกเหมือนกันนี่มันก็มีในตัวเด่นตัวนี้แหละนะครับที่จะมาล่าสุดเนี่ยผมว่านะครับอ่ะเนี่ยมันชอบมาแบบนี้นะครับไม่สี่ เจ็ด หกหรือเก้านี่แหละเลขเด่นจะมา ในฝั่งนี้นะครับเนาะจากที่ดูสถิตินะครับซึ่งในตรงนี้นะครับเนาะในตัวเลขเนี่ยนะครับ สองฝั่งเนี้ย จับในสูตรเดียวกันนะครับจับในหลักหมื่นเนี่ยเพิ่มแต้มลดแต้มจะมาในงวดถัดมาเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันหมื่นเป็นศูนย์ก็เป็นศูนย์เหมือนกันก็แสดงว่าถ้าเพิ่มแต้มลดแต้มไปตรงนี้ศูนย์ เพิ่มแต้มไปศูนย์ก็จะเป็นหนึ่งลดแต้มมาศูนย์ก็จะเป็นเก้าเนี่ย ก็จะมานะครับเนาะอ่ะเนี่ยไหมครับมาหนึ่ง อันนี้ก็มาเก้านะครับ ถัดมาในช่วงนี้อ่ะอันนี้เป็นศูนย์เนาะก็เป็นเก้าศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็มาศูนย์นะครับส่วนในตรงนี้เป็นแปดเนาะก็จะได้ในที่เจ็ดแปดเก้า นี่ก็มาเจ็ด นี่แหละก็หลักหมื่นนะงวดก่อนหน้าอันนี้เหมือนกันศูนย์ก็เป็นเก้าศูนย์หนึ่งเหมือนกันนะครับก็มาศูนย์ มาเก้าส่วนฝั่งนี้ นะครับหลักหมื่นเป็นห้าก็ สี่ห้าหกเนาะ นี่ก็มาหก นั่นแหละนะครับใช้ในสูตรเดียวกันอันนี้ก็ยังเป็นศูนย์เหมือนเดิมเนาะก็เป็นเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับก็มาในที่ในเก้า นี่ ส่วนฝั่งนี้แปด ก็เป็นเจ็ดแปดเก้า นี่ก็มานะครับมาเก้า แล้วก็แปด แล้วก็ในฝั่งนี้นะครับห้าเนาะก็เป็นห้าเพิ่มแต้มไปลดแต้ม สี่ห้าหกนี่ก็มาสี่ นี่ก็ล่าสุดแสดงว่าเอาหลักหมื่น ล่าสุดก็แสดงว่ามีเก้าศูนย์หนึ่งนี่ก็เหมือนนี้เลยนะครับที่เก้าศูนย์หนึ่งออกนะครับ เท่าที่ดูในสถิตินะครับผมว่ามันน่าจะออกเหมือนในตรงนี้นะครับสถิติ ถ้าเก้ามาอ่ะในตรงนี้ ออกเก้าไหนบ้างนะครับอันนี้ออกเจ็ดเก้า เจ็ดเก้า สามเก้า คงจะไม่ออกเหมือนนี้หรอกเนาะนะครับหรือใครคิดว่ามันจะออกเหมือนกันแต่ถ้ามันออกเดี๋ยวมันมันก็จะง่ายไปหรือเปล่าเนาะนะครับอ่ะเผื่อมันออกนะซื้อไว้ นะครับอืมสังเกตว่าถ้าเก้ามาเนาะเก้าอยู่ในหลักหน่วยเลยนะครับ เนี่ยเจ็ดเก้าสามเก้าหกเก้าแต่ก็ไม่ได้ซ้ำกันเลย นะครับ หรือว่ามันจะเป็นเก้าที่ยังไม่ออกนะฮะเก้าที่ยังไม่ออกก็จะมีในที่หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้า สี่เก้า ห้าเก้า แปดเก้าเนี่ย นะครับ ที่ยังไม่ออกนะครับหรือจะเป็นเลขเดิมที่ออกไปแล้ว นะครับถ้าเก้ามาส่วนถ้าศูนย์มาอยู่ในสถิติตรงนี้ก็มีเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์สี่นะครับส่วนหนึ่ง ตัวนี้หนึ่งมาก็เป็นแค่หนึ่งหกนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นเก้าซะเยอะนะครับเนาะ เนี่ยเพราะว่าให้มันให้มาเก้าศูนย์หนึ่งเหมือนกัน นะครับนี่เก้าศูนย์หนึ่งเหมือนกัน เนาะก็อาจจะออกเหมือนกันก็ได้นะครับนี่แหละ นะใครชอบเก้าวิ่งเก้าลูกเก้าไปเลยนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าในตรงนี้นะครับ ถ้าจับมาบวกกันนะครับ นี่อันนี้ก็ อันนี้ก็เก้าศูนย์หนึ่งเนาะ เก้าศูนย์หนึ่งอันนี้มาเก้าเนาะเนี่ย ได้เลขเด่นเก้าแล้วอันนี้ได้เด่นเจ็ดแล้วอันนี้ได้เด่นหกแล้วอันนี้ได้เด่นเก้ากับแปด นะครับล่าสุดตัวเด่นก็คือ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับส่วนตัวที่จะมาจับ ในเลขเด่นในชุดนี้นะครับก็จะนำนะฮะในที่ในหลักแสน หลักแสนบวกกับหลักหลักร้อย บวกกันนะครับบวกกันก็จะไปเพิ่มแต้มนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้าบวกกันกับเก้านะครับก็จะได้ศูนย์เนาะก็จะเป็นสิบนะฮะ อ่า ก็จะเป็นศูนย์ อ่าก็จะเป็นเก้านะครับก็จะเป็นเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสองเนี่ยนะครับ ห้าบวกกับสี่ได้เก้าเนาะนี่ก็เพิ่มแต้มไปนี่ก็มาจับชุดนี้ กับชุดนี้ก็ผลออกเก้า สองนี่เก้า นี่ก็สองนะครับ นั่นแหละจับแบบนี้เลยนะฮะ ถัดมาก็เหมือนกัน นะครับก็มาหาในงวดนี้ก็ไปเอางวดก่อนหน้านะครับก็จะเป็นในที่เก้าบวกกันกับหลักร้อยเนาะเก้าบวกกับสองเป็นสิบเอ็ด ก็จะเพิ่มแต้มหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่ก็เอาชุดนี้ เจ็ด แปด เก้ามาจับกันหนึ่ง สอง สาม สี่นี่ก็มาเจ็ด สี่ นี่จับแบบนี้ง่ายๆเลยนะฮะ ถัดมาก็เหมือนกันมาหาในงวดนี้ ก็ไปเอาในที่เด่นสี่ตัวเนาะหลักแสนกับหลักร้อยสี่บวกกับสองนะครับก็จะเป็นหก เพิ่มแต้มไปนะครับสี่ตัวเด่นนะก็จะได้แล้วนะครับในชุดนี้ ก็มาจับกันกับในสี่ ห้า หก ผลออกเจ็ด หกในหก นะครับแล้วก็นี่ก็เจ็ดนะก็มาในที่ ในบนนะครับ แล้วก็ล่าสุดในตรงนี้นะครับเจ็ด แปด เก้าแล้วเนาะตัวที่มาจับเลยก็เอางวดก่อนหน้านะครับก็จะเป็นในที่หลักแสนกับหลักร้อยสี่บวกกับศูนย์ได้สี่ เพิ่มแต้มไปสี่ ห้า หก เจ็ด สี่ตัวเด่นนะครับก็จับคู่เนี่ยชุดเนี้ยเจ็ด แปด เก้ามาจับกันกับหกกับเจ็ดก็มาเจ็ด หก หก เจ็ด นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในล่าสุดล่าสุดได้เก้า ศูนย์ หนึ่งก็มาจับกันกับในตัวเด่นตัวนี้ หลักแสนกับหลักร้อยเจ็ดบวกกันกับหกเป็นสิบสาม สาม สี่ ห้า หกอ่ะในชุดนี้ อ่ะถ้าจับคู่นะครับก็จะเป็นในที่ในเก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ อ่ะเลือกเอาตัวที่ชอบเลยนะครับถ้าจะเน้นก็เน้นเก้าศูนย์หนึ่งนี่แหละในตรงนี้นะครับเนาะก็จะเป็นที่ในเก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หกเนี่ย เนาะ นี่ ก็ชนกันในตรงนี้นะครับ เก้า สาม ถ้าถ้าเลขเดิมจะออกนะครับส่วนถ้าเลขเดิมไม่ออกนะครับมีเก้าตรงไหนบ้างในตรงนี้นะฮะก็จะเป็นในที่ในเก้า สี่ เก้า ห้า อยู่ในตรงนี้นะฮะ ก็ถ้าชนก็เมื่อกี้ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ส่วนศูนย์ถ้าศูนย์จะมาศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่นะฮะอ่ะนี่ศูนย์สี่ชนอยู่ในตรงนี้ หนึ่งมาก็อ่ะหนึ่งหกเนี่ย ซื้อติดไว้นะครับใครทุนน้อยเนาะเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สี่ หนึ่งหกเนี่ย อ่ะ คนจะถูกนะฮะซื้อแค่นี้ก็ถูกนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นบางทีหวยออกมาก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับหรือจะเป็นในที่มันออก เลขเดิมนะครับ เนาะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยนะครับผมว่าเนาะนะครับก็ผมก็ชอบเจ็ดนะฮะในงวดนี้ เจ็ด เจ็ดเก้าไหมนะครับหรือเจ็ดศูนย์นะครับถ้าชอบเจ็ดก็สองคู่นี่แหละนะครับผมชอบเจ็ดนะหวยลาว นะครับก็ขอให้โชคดีเหมือนในรอบก่อนแล้วกันนะครับเนาะในศูนย์เจ็ดหกนะฮะถ้าดูถ้ามันออกถ้ามันออกเหมือนกันนะครับ ในตรงเนี้ยในงวดถัดมานะครับ ก็จะออกไปในที่เพราะว่ามันมันมันเพิ่งออกไปเองนะครับศูนย์เจ็ดหกเนี่ยเนี่ยสามตัวเหมือนกันเลยศูนย์เจ็ดหกแล้วก็ศูนย์เจ็ดหก นะครับ ก็จะงวดถัดมา หลังจากสี่หนึ่งถัดมาก็จะเป็นในที่หนึ่งสาม ศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งสามศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ย ถัดมาจากในงวดนี้ อืมครั้งก่อนก็ เอานะครับในที่ในหลักร้อยตรงนี้ไปออก ครั้งล่าสุดนี่แหละผมว่านะครับศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดนี่แหละนะครับตัวเด่น ศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเนี่ย เนาะลองลองนำไปจับกันกับในก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันมันมันเลขมันออกเหมือนกันนะครับสามตัวบนมันออกเหมือนกันเนี่ย ศูนย์เจ็ดหกก็ศูนย์เจ็ดหกถัดมาก็หลักร้อยไปออก บนล่าง ล่าสุดก็ถ้าเอาหลักร้อยไปออกก็คือห้า นะครับ นี่แหละวิ่งห้ารูดห้าหรือเปล่านะครับสลับในงวดของวันที่นะครับยี่สิบเอ็ดสิงหาคมเนี่ยนะครับสายรูดสายวิ่งก็ลองลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับอ่ะใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับเดี๋ยวแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ